รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ละครธรรมนำชีวิต สนับสนุนโดย L'Oreal Follicare โรบินเป็นคนเพื่อนฝูงเยอะ
พี่มานานแล้ว
ทุกๆเย็นหลังเลิกงาน
สบายพี่อยากมาเมื่อไหร่อะบ้านผมอะ
จะต้องพาเพื่อนมาสังสรรค์อยู่ที่บ้านเป็นประจำ
ถ้ารู้ว่าบรรยากาศดีอย่างเงี้ย มานานแล้ว
โอ้ยมาได้เลยพี่สบาย
นะ
บ้านผม
ไม่มีปัญหานะเว้ย
โหพี่ใครจะมากล้าแถวเนี้ยบิน
รักตายเต็มที่เลยอย่างเงี้ย
ไปพี่ โอ้ยอย่าว่าแต่แฟนเลยพี่แถวนี้ใครก็ไม่กล้าพี่กลัวเมียดิ
ไม่ได้กลัว
ทำไมสั่งได้คำเดียวสั่งเมียไปเลย
เออครับ
โหพี่บินนี่ยังสังสรรค์อีกเหรอเนี่ย
ชีวิตมันเต็มไปด้วยความสุขโอ้ทำไมต้องทำหน้าอย่างนั้นด้วยอ่ะ
รู้ไหมเมื่อเช้าฉันไปตลาดมามีแต่คนมาบอกฉันว่าพี่อยากกินเหล้าเสียงดังเอะอะชาวบ้านเขาว่า
กินเหล้าอ่ะมันก็ต้องมีเสียงดังกันบ้างแล้วเราก็ดังกันอยู่ในบ้านเราอ่ะมันไม่ได้ไปหนักหัวใครไม่ได้ไปอยู่บ้านใคร
เอองั้นพี่ช่วยเบาหน่อยละกันฉันเกรงใจชาวบ้านเขาอะ
เออเออ
ผู้สาวเชื่อวันสาน้องเลยมานางตามสาไปกิน น้องอายุสามสิบ สามสิบทำไมยังสวย โอ้ใครจะเชื่อแม่บัวเรืออายุมากเท่า
เสียงดังกันอีกแล้วไม่เกรงใจชาวบ้านกันเลยนะ
โอ้โคตรมีความสุขเลย
เฮ้ย
จัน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 
อีพวกบ้า เสียงดังเอะอะโวยวายเมากันได้ทุกวี่ทุกวัน
สุขทุกวันเลย
อยากจะตายตายกันให้หมด
มันต้องเจอเพลงนี้
ใจ สู้หรือเปล่า ไว้
ไม่มีใครสอนมันบ้างหรือไงเนี่ย อ่านหนังสือไม่รู้เรื่องเลย โอ๊ย
เฮ้ยอะไรวะ
การกระทำของเราส่วนมากจะคำนึงถึงสุขส่วนตัว อยากเอาให้ตัวเองให้มีสุขอยู่เสมอ แต่การกระทำของเราเมื่อเรามีสุขแล้วสุขนั้นไม่ควรไปกระทบ เกิดความทุกข์ให้กับผู้อื่น เราอยากได้สุขควรเป็นสุขในทางที่ดีที่ชอบด้วย คือเป็นสุขที่ไม่ผิดศีล ศีลห้าข้อเนี่ย โดยรวมแล้วก็คือไม่แสดงออกทางกายวาจาไปกระทบ หรือไปทำให้ผู้อื่นก็เดือดร้อนไม่ไปเบียดเบียนผู้อื่นนั่นเอง ข้อนี้ในเรื่องเสียสติไปแล้วจากการดื่มสุราและเมรัย กินเหล้ารบกวนส่งเสียงรบกวนผู้อื่นเขา เป็นประจำ และแถมยังอ้างว่าตัวเองเป็น ผู้มีอำนาจหรือเป็นผู้ใหญ่ผู้อื่นก็เกรงใจความเกรงใจเขาอาจจะเกรงใจคือไม่อยากมีเรื่อง แล้วที่ใหญ่นะใหญ่จริงหรือเปล่าตายไปแล้วไปเจอยมบาลยมบาลจะถามว่าเกิดมาชาตินี้คุณทำอะไรบ้างทำอะไรบ่อยที่สุด คุณก็คงนึกได้แต่ว่ากินเหล้า เบ่งยมบาลจะบอกว่าคุณมีชีวิตอยู่เป็นมนุษย์แล้วไม่ใช้ชีวิตให้เป็นเรื่องที่สมควรเลย ใช้ชีวิตในการดื่มเหล้าในการผิดศีลอยู่เสมอ กรรมอันนั้นเป็นกรรมที่เป็นอกุศลจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นอย่างสาสม เลือกเอาว่าชีวิตที่เหลืออยู่จากวันนี้ไปจนถึงวันตายคุณจะใช้ชีวิตที่ไม่มีศีลอย่างนี้อยู่อยู่ต่อไปหรือจะกลับตัวกลับใจเสียใหม่ เมื่อเรามีสุขแล้วสุขนั้นไม่ควรไปกระทบเกิดความทุกข์ให้กับผู้อื่น